รีวิวจอร์จเบสกับยาย่าตูเล่รีวิวแบบฉบับคนจนนะครับก่อนที่จะไปรับชมฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
โอเคครับก็สำหรับ EP นี้เราจะมารีวิวในส่วนของจอร์จเบสแล้วก็ยาย่าตูเล่นะครับสำหรับนักเตะ2ตัวนะครับที่เราเพิ่งแลกมาแล้วก็เปิดเพชรแดงฟรีได้นะ ทั้ง2ตัวนะครับเราจะรีวิวแบบฉบับคนจนก็คือตอนนี้ทั้ง2ตัวยังไม่สามารถตีขึ้นเป็นเม็ดส้มได้เพราะว่า แต้มเพิ่มแรงของเราไม่เพียงพอนะครับสำหรับยาย่าตูเล่นะครับตอนนี้ก็แค่เม็ดน้ำเงินเทน30นะครับค่าพลังคร่าวๆก็ตามนี้นะครับฝีเท้า153การยิง144การส่งบอล165แล้วก็การเลี้ยงบอล157การตั้งรับ151สภาพร่างกาย148ในส่วนของจอร์จเบสนะครับฝีเท้าอยู่ที่190นะครับแล้วก็การยิงอยู่ที่173การส่งบอล155การเลี้ยงบอล186แล้วก็การตั้งรับ181สภาพร่างกาย126นะครับ ตัวนี้คุณสมบัติก็จะเป็นเหนือชั้นนะ work rate เป็นกลางต่ำถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับสำหรับจอร์จเบสก็ยืน RW ได้นะครับยืนกองกลาง CM ได้ยืน LW ได้นะครับยืนได้ทั้งหมด3ตำแหน่งด้วยกันสำหรับยาย่าตูเล่นะครับก็จะยืนได้2ตำแหน่งนะครับ CM กับ CDM นะก็เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวในแผน 4-3-3 Holding นะแล้วก็สำหรับ EP นี้นะครับผมได้เอาเป็นชวายสไตเกอร์มายืนคู่กับยาย่าตูเล่ไม่รู้ว่าคู่นี้จะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวเราจะรับชมกันไปในคลิปก็แล้วกันสำหรับ EP นี้ครับเราจะรีวิวให้ดูทั้งหมด3เกมด้วยกันเดี๋ยวเราจะรับชมกันว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องตัวสำรองนะครับก็จะมีในส่วนของนี่ครับโรดานิโยเนาะแล้วก็เป็นกุสมันเดมเบเล่ครับแล้วก็เป็นลูกลิดเดอะเขาครับกองหน้าก็จะเป็นเปเล่นะครับที่ผมจะเอาไว้เปลี่ยนโรโดอาร์ไนนะครับถ้าเกิดว่าอาร์ไนเนี่ยมันเล่นไม่เข้ามือผมก็จะเปลี่ยนเป็นเปเล่แทนนะสำหรับ EP นี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันแบบฉบับคนจนก็แล้วกันสำหรับพี่น้องใดที่เข้ามารับชมครับฝากกันกดไลค์ครับฝากกันคอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมไปรับชมกันเลยครับ
Chega mais, vem com a gente na tela do EA Sport, noite de futebol não tem coisa melhor.
มาเริ่มกันที่เกม แรกกันเลยดีกว่านะครับเราจะเจอ กับแผน ไหนครับเดี๋ยว เรามารับชมกันเลยนะสำหรับพี่น้องใดที่เข้ามารับชมครับ
Vamos juntos! Eu sou Gustavo Villani, para os comentários do jogo, Caio Ribeiro.
อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เจอกับแผน 4-2-4 นะครับกองหน้า
Hoje temos um duelo entre duas grandes equipes, não que seja um grande jogo.
เป็นดิเย่ด็อก บานะครับ คู่กับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันว่า
Hoje, Rapid Viena
คู่ ต่อสู้จะแพรวๆกันขนาดไหน
contra Paris Saint-Germain.
Villani, a gente pode esperar uma boa partida.
เราเป็นฝ่ายเก็บ
As duas equipes têm qualidade para fazer um bom jogo.
บอลนะครับ ตูรามครับ มัตทิอุสออกมาให้กับจอร์จเบส จอร์เบสหมุนกลับมาครับคืนมาให้กับโรธามาริอุสอาร์ไนครับ
Bola Ronaldo Fenômeno.
ไปให้กับ ลาอูลกอนซาเลสครับ หมุนกลับมา
Se levantar a cabeça, dá para tocar.
เลนเชงสองรอบแล้วก็เรียบร้อยครับผมโอ้โหปั่นเต็มหลอดครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียของโอลิเวอร์คานนะครับเป็นที่เป็นร่างเก่าเนาะผู้รักษาประตู รูปแบบของทีมของเขาเนี่ย
1-0 no placar.
ผมถือว่าโอเคมากๆนะครับแต่ที่ควรเปลี่ยนเนี่ยคือผู้ รักษาประตู
Vamos rever esse belo gol.
นะ เนี่ยเห็นไหม
A bola pegou efeito incrível e foi morrer no fundo da rede.
มารับชมกันต่อนะครับ ว่าจะมีลูกที่ 2หรือ เปล่านะครับ
Recomeça o jogo. O PSG toca nela, vai perdendo por um gol.
มาที่เอ็มบัปเป้ ครับ เอ็มบัปเป้เกือบไปนะ เคเลนี่ ไม่ผ่านเคเอเลนี่นะครับผม
Ronaldo Fenômeno.
ยกมาให้กับราอูลเก็บได้ไหมเก็บได้ครับแล้วก็โอ้โหโดนจิ้มครับ
Desarma, bem, só na bola. Vamos acompanhar esse ataque.
ฮาแลนด์ ครับ ฮาแลนด์น่ะมันเล่น
Nada.
เอา จริงนะ
O ataque já está interrompido.
ผมยังเล่นไม่เข้ามือนะ
Vamos para o jogo.
ลาอูลไปอีกแล้วครับผมลาอูลกอนซาเลสครับไปแล้วครับแล้วก็
Livrar na marcação.
เลนเชง
Boa chance para o
เรียบร้อยครับผมโอ้โห2-0จากลาอูลกอนซาเลสนะครับ
gol. E é o segundo dele no...
ฮาแลนด์เนี่ยผมยังเล่นไม่เข้ามือเลยนะ
Gerrard.
ถ้าเล่นผมแนะนำว่า
Ele carrega com opção do passe.
เล่น manager น่าจะดีกว่านะครับจบสกอร์ดีนะครับสำหรับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะ
O ataque vinha com perigo. A defesa retoma.
อานายออกไปให้กับจอร์จเวสโอ้โหหลุดโล่งๆ
Ele afasta o goleiro e o gol.
แต่ว่าโอ้โหผู้รักษา ประตู
O goleiro tá viva.
ออกมาก่อนนะครับ จังหวะหลุดของจอร์จเบสนะครับ
Não
บอกเลยว่า
acabou o lance.
ถ้าเกิดว่าเป็นเม็ดส้มเทน30เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็เข้านะครับ
Alan.
แต่ว่าเนื่องจากว่าเจ้าตัวตอนนี้ก็คือ
Gerrard. A bola troca de lado.
เป็นแค่เม็ดม่วงนะครับเทน30ค่าพลังต่างๆมันเลยอาจจะยังไม่ work สักเท่าไหร่นะ เอายังได้อยู่ครับยายาตุเล่ไหลมาไม่ได้ครับผม
Steven Gerrard.
จะจบครึ่งแรกแล้วนะครับ ยกมาลูกนี้โอเค
Corta o passe bem no lance.
จิ้ม
Apita o árbitro, termina o
โอเคจบครึ่งแรก ก่อนนะครับ
tempo. Boa roubada, retomando o campo de ataque.
เฮ้ย สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ เอาเออร์ลิงเบราฮาเลนมาแล้ว โอเคไม่ผ่านลูซิโอครับ
Com a bola dominada.
ก็ยังได้บอลอยู่ จังหวะนี้ครับผมยิงลูก power shot นะ
Quase, quase vem o gol de muito longe, Caio.
Muito longe, mas a bola.
ของเราก็ยังไม่เปลี่ยนตัวนะผมไม่เปลี่ยนตัวนะครับผมจะใช้จนกว่าจะจบ
Best com ela.
90 นาทีเลยนะครับจอร์จ
Com a bola Best, indo para cima.
เบสไปแล้วครับจอร์จเบส โดนจิ้ม เกือบไปนะครับ ผมจะพยายามปั้นอยู่นะเนี่ย
Rodri.
พยายามปั้นจอร์จเบสอยู่
Drogba com ela.
ยายาตูเล่เรื่องเกมรับถือว่าโอเคนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
E para ele jogar.
สิ่งที่ต้องหาอย่างเดียวก็คือแต้มเพิ่มแรงนะครับสำหรับยายาตูเล่เนาะ
30 minutos, teremos mais 15 pelo menos com bola rolando.
ไม่ได้มีปัญหาอะไร จริงๆครับไปแล้วครับต่อส้นครับ ม้วนกลับมายังไงยังครองบอลอยู่ครับจอร์จเบส
Tentando, vai conduzindo.
เลนเชงแล้วก็ ปั่นเต็มหรอกโอ้โห
Chance!
super save ครับผม
Mergulha para defender. Boa defesa.
โอลิเวอร์คานนะครับ บินปัดไว้ได้นะครับ ปั่นแทบจะเต็มหลอดแล้วนะครับสำหรับจอร์จเบส เอาจังหวะนี้เปิดมุมไม่ดีครับกะว่าจะเล่นลูกสูตรสักหน่อยครับเจอสวนกลับแล้วนะครับ
Mbappé.
โอเค
De limpo rouba sua bola.
เดวี่ ไปสกัดบอลไว้ได้นะครับ ราอูลแทงมายาย่าตูเล่หลุดโล่งๆครับ
É agora para fazer.
จอร์จเบสโอ้โหเรียบร้อยครับผม สามารถทำประตูได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและสำหรับจอร์จเบสของเรานะครับ
Ganhando, contorno de goleada, são 3 de vantagem.
เม็ดม่วงเทน30
Vamos para a reta final do jogo.
นี่ครับ ยาย่าตูเล่เป็นคน assist นะครับถือว่าจ่ายบอลได้ดีนะยาย่าตูเล่นะครับ
Deixaram carregar e ele foi, foi,
ผม ใช้ได้ครับลูกแรกมาแล้วนะครับ
foi, não perdoar, bola pro fundo do gol, golaço!
สำหรับจอร์จเบสของเรา
Mas a marcação deu mole, Vilani.
ก็น่าจะจบเกมนะ
Não tem que dar essa liberdade para ele assim.
ครับก็นี่เห็นไหม ค่าพลังต่างๆนะครับก็ถือว่าอยู่จน จบ 90 นาทีนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ปั้นอะไรมากมายนะครับ
Olha lá, canto alto à esquerda, acabou o jogo, última volta do ponteiro.
แต่แนะนำว่าจอร์จเบสเนี่ยให้มีตัวสำรองสักหน่อยหนึ่งนะครับโอ้โหจังหวะนี้ครับหลุดอีกแล้ว ครับผมจอร์จเบส
Vai ganhando o campo.
ขนาดเม็ดแดงนะเนี่ย เรียบร้อยครับผมลูกที่4นะครับ ก็ assist ไป
Melhor, gol!
สำหรับ R9 นะครับ
Pera, pera, gol! É na EA Sports,
แล้วก็มาต่อกันที่เกมที่2 นะครับ
estrelada. Esperamos um grande jogo, divirta-se.
เราจะเจอกับแผนไหนครับ มาดูกัน
Eu sou o Gustavo Villani, tenho aqui comigo na cabine o grande amigo e comentarista Caio Ribeiro.
เราเจอกับแผน
Hoje temos um duelo entre duas grandes equipes, então que seja um grande jogo.
4231 Narrow นะ ครับแผนต้นไม้นะ ครับสำหรับ แผนนี้จะเป็นอย่างไรแล้วก็ทีมบอกเลยว่า
Hoje é Rapid Viena
โคตรตึงนะครับแทบจะ
e Real Madrid.
full card signature เลยนะครับมาดู
Eu sou um cara otimista, tô sempre assim, Villani.
ว่าเราจะรอดหรือร่วงครับ
Acho que vai ser um jogo movimentado, intenso.
ชวายสไตรเกอร์ครับ ตูราม
Lothar Matthaus.
มัตติวุฒ จ่ายบอลไม่ดีครับยายาตุเล่เก็บได้เอาโดนเสียบ
É desarmado.
เอเลนี่จ่ายมาให้กับมัตติวุฒแทงมาให้กับจอร์จเบสครับ จอร์จเบสยังไงเปิดมาลูกนี้โอ้โห
George Best. Ronaldo para fazer.
เข้ามือ
Defendeu!
ทิโบกูตัวนะครับ
Inacreditável, sensacional de pertinho.
โหม่งไม่ดีนะครับสำหรับ R9
Queima-roupa assim tem que ter muito reflexo. Uma defesa impressionante, Villani.
มาแล้วครับมาแล้วกองหน้าเขาก็โคตรตึงเหมือนกันนะ
George Best com ela.
จอร์จเบส โอเคโอ้โหตอกส้นดีนะครับนะ จอร์จเบสถือว่าตอกส้นได้ดีนะ
Desce pro ataque, ganha campo.
ยายาตูเล่ไม่ผ่านครับ
Retoma a marcação, bem na bola.
โรโดตอเรสครับแทงมาลูกนี้
Vinícius Júnior.
ลูซิโอเก็บได้ครับ
Giorgio Chiellini.
เคียเรนี่
George Best com ela.
จอร์จเบส เอายังได้อยู่ครับแทงไปให้กับยาย่าตูเล่
É a Juve.
อาร์นายแทงมาให้กับจอร์จเบส
Ronaldo Fenômeno.
จอร์จเบสปั่นลูกนี้โอ้โห
Opa, quero ver!
super save ครับทีโบกูตัว
Defendeu, tem rebote.
โอ้โหมันเซฟได้ครับ อาร์นายจะเก็บต่อไม่ได้ครับ
Com ela.
โอกาสที่เราจะขึ้นนำนะครับเราได้พลาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจังหวะ
Ronaldo.
นี้ครับ
Arriscou pra cima dele.
อานายเปิดมาลูกนี้
Passa dando confiança.
เข้ามือผู้รักษาประตูนะครับ ออกบอลมาให้กับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับตัวนี้ตัวอันตรายเลยนะครับสำหรับวินิซิอุส
Natal.
อย่าให้มันได้จับบอลนะถ้ามันได้จับบอลนี่มันวิ่งเหมือนจรวดเลยนะครับ
Gullit recebe. Lothar Matthaus. Vão girando, buscando uma brecha, querendo a vitória.
คีเอลิ นี่เกมรับดีครับ ตูราม
Na bola de retomada.
โดนวินี้ เบียด
Ruud Gullit com ela.
รอบนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเอาซัมบอต้ามาชวายสไตเกอร์ครับ
Trila o apito pela última vez no primeiro tempo, intervalo de jogo.
จังหวะ จอร์จเบสกำลังวิ่ง นะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยแทงเนี่ยหลุดแน่นอน อานายครับมาที่จอร์จ
Aí a jogada, sai o ataque.
เบสจอร์จเบสไปแล้วครับออกข้างไป ออกข้างไปครับจอร์จเบส จอร์จเบสเลนเชงม้วนกลับมา แล้วก็โดนจิ้มครับ
Preciso sem pênalti.
มาอีกแล้วครับวินิซิอุสจูเนียร์บอกแล้วอย่าให้มันได้บอล โอ้โหหลุดหลุดหลุดเฮ้ย
Vem descendo Vinícius Júnior.
หลุดว่ะ
Para fazer e desempatar.
เรียบร้อยครับ
Gol!
บอกแล้วว่าอย่าให้มันได้บอลนะครับวินิซิอุสจูเนียร์
Schweinsteiger.
โอ้มันวิ่งมาจากแดนตัวเองอ่ะ
Bola no Matthäus.
เอาโดนจิ้มอีก
Chega bem, acaba com o ataque.
เราโดนแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ เปลี่ยนมาเป็นเอ็มบัปเป้แล้วนะครับวินิซิอุสถูกเปลี่ยนตัวออกไปแล้ว
Mbappé avança.
คอสมาลูกนี้โอ้โหมงไม่เข้าครับผม
Olha o gol do Rodri. Defendeu sensacional de pertinho.
เฟอร์นันโดตอเรส ครับมงจอจอไม่เข้านะครับ
De muito perto, reação impecável, excepcional.
ถ้าเป็นตัวขายได้นี่ ขายทิ้งไปเลยนะครับ มันมงจอจอเลยนะทุกคนจังหวะนี้จอร์จเวสปาดหน้ามาโอ้โหจังหวะตีเสมอไม่ได้ครับผม
Na trave! Atenção!
ชนคานครับ
O ataque prometia, a bola não entrou, dá para respirar aliviado.
เป็นช วายสไตเกอร์นะ ครับยิง ไม่รู้ว่ามันยิงเท้าไหนอะแต่ว่ามัน เอาตรงนั้นมันไม่ควร ชนคานนะเมื่อกี้อะ
35, segundo tempo, 10 minutos finais do tempo regulamentar, quero ver.
เราไปแย่งมาไว้ ได้ครับยาย่าตูเร่ครับ จ่ายบอลไม่ดีครับจะยกสักหน่อยครับ
Mbappé.
เกมนี้ก็
Foi limpo na bola.
อาจจะแพ้ครับเคียรินี่ไปแย่งบอลมาไว้ได้ครับ
Falta do Real Madrid.
ก็จ่ายบอลไม่ดีครับเสียบอลไป
Giorgio Chiellini. Gerrard.
เกมนี้ก็น่าจะแพ้ที่1ลูกครับโอเคก็จบ
Apita o árbitro com a vitória do Real Madrid.
เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จับมือครับ GG ครับผม
Nunca é o ideal.
Alô, alô, pra você ligada, pra você ligado na Plataforma Esportes.
เกมสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ
Que noite é essa?
EP นี้ครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ครับใครที่ยังไม่ได้กดแชร์หรือว่าใครที่ยังไม่ได้คอมเมนต์ฝากกันกดไลค์กด
Maravilhosa, espetáculo, futebol. Eu, Guga Villani, tenho ao meu lado Caio Ribeiro nos comentários.
ติดตามกดกระดิ่งกัน ด้วยนะครับนะสำหรับ EP นี้ เราเจอกับแผน 4-2-3
Hoje vamos acompanhar um grande jogo, que assim seja.
เอาไม่ใช่ครับ 4-2-1-3 นะครับผมขออภัยนะครับผม
Hoje é Rapidinha e Real Madrid.
มา รอบนี้ผมเอาเปเล่เป็นกอง
Eu realmente estou esperando por um bom jogo hoje.
หน้านะครับ เพราะว่าผมเล่น R9 แล้ว ผม
Espero que as equipes não decepcionem.
รู้สึกหงุดหงิดมากครับ นะ จอร์จเบสครับออกไปให้กับราอูลกอนซาเลสมาที่ชวายสไตเกอร์โอ้โหเก็บบอลไม่ดีครับ
Bola recuperada.
Vem Shevchenko.
ก็ถ้าดูจากการเล่นนะครับคนนี้อันตรายนะครับ เพราะว่าเขาเล่นแบบเปิดบอลไกลนะครับ บอลก็ออกหลังไป
Marcação, ela sai a escanteio.
เป็นลูกเตะมุมนะครับ
Bola curta.
อาจจะเล่นลูกสูตรเราก็ โอเคได้อยู่ มาที่
Best.
จอร์เบส ไม่ผ่านครับ
Hierro.
เนี่ยเห็นไหม
Hazard tem a bola.
เปิดมาลูกนี้ โอเคดอนรูมารับได้นะ รู้สึกว่าดอนรูมา เซฟเก่งยังไงก็ไม่รู้นะ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ
Mascherano.
ฝากผีฝากไข้ไว้ได้อยู่นะ
Atenção, desce pro ataque.
โอ้คนนี้ก็เล่นผิวเหลือเกินนะครับ แทงมาลูกนี้เอเดนซายกมา
Foi mal no lance.
โอ้โหกองหลังเรา ทำไมวันนี้มันเล่นดีจังวะ
Agora acabou o perigo. Que
โคตรแน่นน่ะ เปเล่ครับ แทงไปให้กับราอูล ลาอูล ยังไงจะจ่ายบอลแต่ว่าติดแล้วก็ เรียบร้อยครับผม โอ้โหเปเล่ครับผม เนี่ยเห็นไหมเล่นเปเล่มันเล่นแบบ ผมชอบเปเล่ก็คือมันมีความเร็วที่แบบว่าจังหวะที่มันได้บอลแล้วมันกระฉูดเลยอะความเร็วมันปี๊ดเลยอะ
Pressão.
แต่ว่าอาร์ไนเนี่ยจังหวะได้บอลมัน
Achar uma brecha.
ออกตัวช้ามากนะครับ
Uma jogada
ก็เลยทำให้เล่นแล้วแบบมันหงุดหงิดอะนะ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับสำหรับโรโดอาร์ไนนะ ถ้า manager ผมไม่มีปัญหาหรอกนะสำหรับ R9 มาที่เปเล่ครับ เปเล่แทงมาให้กับจอร์จเบสครับผม ไปอีกแล้วครับจอร์จเบสม้วนกลับมาที่ยาย่าตูเล่โดนเข้าบอลก่อน
Shevchenko recebe. Alô, Airan.
ก็ถ้าจะให้คะแนนนะสำหรับยาย่าตูเล่ผมคิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับนะเรื่องเกมบุกเกมรับถือว่าโอเค โอ้โหจังหวะนี้ครับผมเคลียร์บอลออกหลังได้นะครับ สุดยอดเลยกองหลัง เพราะว่าปกติ รั่วตลอดนะ ถ้าเปิดบอลมาอย่างเงี้ยยังไงก็เข้านะครับ โอเคก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับ มารับชมกันต่อในครึ่งที่2นะครับคู่ต่อสู้ก็เล่นบอลยาวเหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้ครับตูรามแทงไหมครับจอร์จเบสไม่ผ่านครับ
Desarma.
เอายังได้อยู่ครับยายาตูเล่มาที่จอร์จเบสจอร์จเบสโอ้โห เนี่ย เม็ดม่วง ทุกคนดู นี่แค่เม็ดม่วงนะครับ ปาดหน้าไปเรียบร้อยครับผม เปเล่อีกแล้วครับแอสซิสต์โดยจอร์จเบสครับผม
A diferença.
โคตรเร็วอ่ะ
E olha que a marcação estava em cima,
จอร์จเบสคือ
mas ainda assim a finalização saiu perfeita.
ของดี เลยนะ ไปแลกกัน ของดีจริงๆนะครับถ้าได้เป็นส้มเทน30เนี่ยบอกเลยว่าโคตรตึงนะ
Hazard carrega, descendo.
คีเอลินี่ครับ
Último desarme, interrompe o ataque.
โอ้โหไม่ผ่านกองหลังเรานะครับ อาฟองโซเดวี่จ่ายไปให้กับราอูลกอนซาเลสมาที่เปเล่โอ้โหโดนสกัดบอลก่อนนะครับ
Andriy Shevchenko.
กระดกมาเคียวไป
Yaya Touré com ela.
มาที่จอร์จเบสจอร์จเบส
Best.
ผ่านได้ไหมมาที่เปเล่เปเล่มาที่จอร์จเบสไม่ได้ครับ
Pelé. Faz interceptação. A gente passa da metade do segundo tempo.
นาทีที่ 70 แล้วนะครับตอนนี้ยัง ขึ้นนำอยู่ที่ 2-0 ครับ
5, temos mais 20 pelo menos para a bola rolar. George Best com ela.
มาที่เปเล่เปเล่ตอกส้นไปแล้วครับ
Conduz a bola para o ataque.
ยังไง โดนจิ้มบอลก่อนนะครับ
Nesta. Matuidi com a bola.
ก็ถ้าจะให้พูด เรื่องยาย่าตูเล่นะครับอันนี้ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะถือว่าเก่งนะครับก็ตอบโจทย์นะสำหรับกองกลาง
Charlton.
CM นะส่วนจอร์จเบสนะครับถือว่า
Schweinsteiger recupera a bola.
ผมให้เป็นโน1นะครับ RW ตอนนี้เลยนะครับเพราะว่ามันเก่งจริงๆ
Esse é Mascherano.
ข้อเสียมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือค่าพลังงานมันน้อยไปครับ4หลอด4ดาว
Eden Hazard. Charlton.
ก็คือ
Andriy Shevchenko.
นาทีที่ประมาณสัก
Aparece opção por ali.
60 กว่าๆมันก็จะเปลี่ยนตัวแล้วนะถ้าเกิดว่าใครตั้งเปลี่ยนตัวอัตโนมัตินะครับมันก็เปลี่ยนตัวออกไปเลย ผมก็แนะนำว่าให้หาตัวสำรองสักนิดนึงนะครับ
Fim de jogo!
โอเคก็ จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวครับ
E o Real Madrid leva pior, perde.
Dia ruim do